รีวิวสินค้ากับออโรล่า1นาที เริ่มค่ะ วันนี้ออโรล่าขอเอาใจสายมู เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม กับเทพจำแลงภมรจิ้งจอกเก้าหาง ตัวกรอบผลิตจากทองแท้ 75% ตัวกรอบกันน้ำด้วยนะคะ และหนา 0.7 เซนติเมตร น้ำหนักทองรวมแล้วค่ะอยู่ที่ 2.32 กรัม พุทธคุณเมตตามหานิยม เหมาะมากๆกับคนที่กำลังย้ายงานใหม่ หรือว่าต้องทำงานกับผู้ใหญ่เยอะๆ วัตถุมงคลชิ้นนี้ช่วยคุณได้ เทพจำแลงภมรนี้นะคะ ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกโดยครูบากฤษณะอินทวันโน โดยออโรล่าได้ร่วมเป็นเจ้าภาพปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยค่ะ ใครกำลังมองหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณทางด้านเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม แนะนำชิ้นนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเมื่อคุณซื้อสินค้ากับทางออโรล่าเนี่ยคุณก็จะได้ใบรับประกันคุณภาพสินค้าจากออโรล่าไปด้วยค่ะ ถ้าฟังแล้วอยากได้วัตถุมงคลชิ้นนี้จังเลย สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะคะที่ www.aurora.co.th ค่ะ หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของออโรล่าเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ หรือว่ากดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แบบนี้ และคุณก็สามารถติดตามเราได้ทุกช่องทางของ Aurora Gold and Jewelry เลยนะคะ ครั้งหน้าจะมารีวิวสินค้าอะไรอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ